ฉันจะไม่ยอมใส่ชุดดำเด็ดขาด แม่ฉันยังไม่ตาย
เยลลี่นี่แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ตราบใดที่ยังไม่เจอศพแม่ต้องจำว่าแม่ยังไม่ตายไงพี่ พี่ปอ รถคันสีดำคันนั้น รถคันนั้นคันสีดำพี่
เยลลี่แกใจเย็นก่อนได้ไหม
คันเมื่อกี้พี่รถคันสีดำคันเมื่อกี้ รถคันสีดำ
เยลลี่
รถคันสีดำรถคันสีดำคันนั้นรถคันสีดำ
เยลลี่ แกเป็นอะไรเนี่ยใจเย็นก่อนได้ไหม ฉันว่าแกต้องกินยาก่อนนะ
ฉันไม่อยากกิน
แกต้องกินแกจะได้ดีขึ้นไม่งั้นแกจะเป็นบ้าจริงๆนะเยลลี่
ฉันไม่ได้บ้านะพี่
พี่รู้พี่ขอโทษ พี่แค่เป็นห่วงเวลาแกเห็นภาพหลอนไปเองไง ช่วงนี้แกเป็นบ่อยไปนะ
ฉันขอโทษพี่ เพราะเรื่องของแม่ ฉันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
พี่รู้ว่าแกเสียใจ พี่ก็เหมือนกัน แต่พวกเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกนะ แม่ตายแล้วจริงๆ ป่ะ กลับบ้านพักผ่อนดีกว่า
ค่ะ พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่อย่าเพิ่งไปเลยนะฉันกลัวรถคันสีดำจะมาหาฉันอีกอะเมื่อวานมันบอกให้ฉันระวังตัวด้วยนะพี่
เยลลี่ฉันบอกแกแล้วไงว่ามันเป็นภาพหลอนที่แกคิดไปเอง ไม่มีรถสีดำอะไรนั่นหรอก นี่แกได้กินยาบ้างไหม ไม่ได้กินเลยสินะ นี่หมอให้ยาแกมาเพราะอยากให้แกอาการดีขึ้นนะ
พี่ ฉันอยากไปกับพี่ด้วยอะมันคงดีกว่าการที่ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ นะพี่พี่ฉันไปด้วยนะ
ฉันรู้นะ ว่าแกถือหุ้นบริษัทของแม่เยอะกว่าฉัน แต่ตอนนี้แกไม่มีสติพอจะทำอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแกอยู่บ้านอะ ดีแล้ว
พี่ฟอ พี่ฉันอยากไปช่วยงานที่บริษัทด้วยอะฉันไม่อยากอยู่เฉยๆอะ ไม่งั้นฉันคงเป็นบ้าตายแน่เลยอะพี่ฉันไปด้วยนะนะพี่นะพี่พอ
ไม่ เรื่องงานที่บริษัทเดี๋ยวฉันจัดการเอง ส่วนแกกินยาแล้วก็พักผ่อนซะ เห็นไหมมัวแต่คุยกับแกลืมเอกสารเลยเนี่ย
รถคันสีดำ รถคันสีดำพี่ปอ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 รถคันสีดำพี่พี่ปอรถคันสีดำมันอยู่นี่พี่พี่ปอเปิดประตูให้ฉันหน่อยพี่ปอรถคันสีดำพี่ฉันกลัวเปิดประตูให้ฉันหน่อย พี่ปอรถคันสีดำมันอยู่นี่พี่ พี่มานี่ รถคันนั้น รถคันสีดำมันอยู่หน้าบ้านเราพี่ฉันกลัว
โอ๊ยแกเป็นอะไรนักหนากับรถสีดำเนี่ย
พี่ไม่เชื่อฉันเหรอ งั้นพี่มาดูนี่ เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
รถสีดำจริงๆด้วย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่ามี มันเป็นคันเดียวกันที่ทำร้ายแม่เราเลยพี่
เยลลี่ใจเย็นๆสิรถสีดำมีเยอะแยะไป
ไม่อะฉันมั่นใจฉันมั่นใจว่าเป็นคันนั้นแน่นอนที่ทำร้ายแม่เราอะ
นี่ เยลลี่ ถ้าแกไม่เชื่องั้นเอางี้เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่เอาอ่ะพี่ ฉันกลัว
ไปเถอะนาอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวหรอก ไป ไปไม่ต้องกลัวหรอก นี่เห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลยแกเลิกคิดได้แล้วว่ารถสีดำทุกคันจะทำร้ายแก
พี่เฟอร์พี่เฟอร์ให้ฉันไปด้วยเถอะนะพี่อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะฉันขอร้อง
ใจเย็นสิเนี่ยตำรวจก็ยังไม่รับโทรศัพท์พี่เลยเดี๋ยวพี่จะออกไปสถานีตำรวจให้พวกเขามาเฝ้าหน้าบ้านเราไงแกจะได้รู้สึกปลอดภัย ใจเย็นก่อนนะเยลลี่เดี๋ยวแกเข้าบ้านแล้วก็กินยาซะ แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ก็กลับ พี่สัญญา
ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าทำอะไรฉันเลยนะปล่อยฉันไปเถอะนะช่วยด้วย แม่ แม่แม่ยังไม่ตายจริงด้วยแม่แม่คะ
เยลลี่ เยลลี่เหรอลูกหนูหนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะลูก เยลลี่หนูเป็นอะไรไม่รู้ นี่แกปล่อยลูกสาวฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะแกต้องการอะไรอะ เงินเหรอ ฉันมีเงินเยอะนะแกต้องการเท่าไหร่อะว่ามาเลยแกต้องการเท่าไหร่บอกมาเลยฉันจัดให้เดี๋ยวนี้เลย
ปล่อยพวกเราไปเถอะนะนะฉันขอร้องอะ
แกไม่ปล่อยฉันลูกสาวฉันนะ
ก็เงินนั่นแหละ คือสิ่งที่ผมอยากได้ แต่คุณเสนอช้าไปนะครับ เพราะว่ามีคนอื่น เขาให้เงินผมมาจบชีวิตพวกคุณสองคนแม่ลูกไปก่อนหน้าแล้ว เสียใจด้วยนะครับ
อะไรนะ
ไม่ไม่นะ ปล่อยลูกสาวฉันไปเถอะถ้าจะฆ่า ก็ฆ่าฉันคนเดียวเถอะนะ
คุณยังเป็นคนที่ห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ใจเย็นนะ ผมรับงานเข้ามาก็จริง แต่ผมยังไม่เห็นเงินเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ผมต้องตัดสินใจ ว่าจะเลือก ความกตัญญู หรือว่าเงิน
พูดว่าอะไรของนายเนี่ยปล่อยพวกเราแบบนี้เลยนะ
สงบปากสงบคำไว้เถอะ สาวน้อย คุณผู้หญิงคงจำผมไม่ได้ใช่ไหมครับ ตอนนั้นผมยังเด็ก แล้วพ่อผมก็เพิ่งออกจากคุก ด้วยข้อหาที่เขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ตอนนั้นพวกเราสองคนลำบากมาก ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ แต่คุณผู้หญิงสงสาร และก็เมตตาพวกเรา รับพวกเรามาดูแลและก็เลี้ยงดูอย่างดี ถึงแม้สุดท้าย ชีวิตพวกเรามันจะกลับไปบัดซบเหมือนเดิมก็ตาม แต่บุญคุณนั้น ผมไม่เคยลืมนะครับ
ฉัน ฉันจำได้แล้ว นายเป็นลูกของจ่าดับเหรอ ฉันจำนายกับพ่อของนายได้นะ แล้วทำไมตอนนี้ นายถึงกลายมาเป็นแบบนี้ล่ะ
ถ้าแม่ฉันดีกับนาย แล้วทำไมทำกับพวกเราแบบเนี้ย
ก็เพราะถ้าผมปฏิเสธ ก็จะมีคนอื่นมาทำงานนี้อยู่ดี และคนอื่นที่ว่า เขาอาจจะไม่ได้กตัญญูอย่างผมหรอกนะครับ
ใครเป็นคนจ้างนาย
ถ้าพวกคุณสองคนรู้ว่าเป็นใคร พวกคุณจะต้อง ตะลึง
บอกพวกเรามาเถอะนะ ว่าใครกันที่เกลียดพวกเรานักหนา ถึงกล้าทำกันขนาดนี้
งานไปถึงไหนแล้ว เร็วๆหน่อยได้ไหม อีกไม่กี่วันก็จะมีการแต่งตั้งประธานบริษัทคนใหม่แล้ว ฉันต้องรีบจัดการนางแก่นี่
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้ แต่อย่าลืมค่าจ้างที่เราตกลงกันเอาไว้นะครับ
รู้แล้วนะแกก็จัดการให้เรียบร้อยซะ
ผมเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าคนที่จ้างผม จะเป็นลูกสาวของผู้มีพระคุณของผม
ไม่ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
ไม่จริง ทำไมพี่สาวฉันต้องทำแบบนั้นด้วย
ผมก็ไม่รู้ พวกคุณคุยกันเองแล้วกัน ผมจัดการนัดให้พวกคุณสามคนแม่ลูกได้เคลียร์ปัญหากันละ ส่วนผม ก็ยืนรอมอบตัวอยู่ที่นี่ พวกคุณแจ้งตำรวจได้เลย
ขอบใจมากนะ เยลลี่ลูกแม่ เป็นอะไรบ้างไหมเจ็บตรงไหนไหมลูกแม่ แม่ไม่คิดเลยว่าเฟอร์จะทำแบบนี้
ทำไมพี่ทำแบบนี้กับคนในครอบครัวตัวเองได้
แล้วจะทำไม แกไม่สมควรได้สืบทอดธุรกิจอะไรของแม่ทั้งนั้น ส่วนแม่ แม่ก็โง่ จริงๆแล้วบริษัทนั้นต้องเป็นของฉันสิไม่ใช่ของพวกแก จำเอาไว้มันเป็นของฉันไม่ใช่ของพวกแก
คุณผู้หญิงครับ ทำไมคุณผู้หญิง ถึงไม่แจ้งให้ตำรวจจับผมไปด้วยล่ะครับ
ฉันรู้ว่าลึกๆแล้วนายเป็นคนดี ฉันอยากจะให้โอกาสนายเพื่อแก้ไขในสิ่งที่นายทำไป ถ้านายอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันจะให้งานนาย นายจะว่ายังไง
งานอะไรเหรอครับ
เป็นบอดี้การ์ดของฉัน กับลูกสาวของฉัน
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้โอกาสผม
ฉันก็ต้องขอบคุณนายเหมือนกัน ที่นาย ไม่เลือกทางที่ผิด